สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับผู้ที่กำลังติดตามช่องแม่โป๊บพารวยนะคะ วันนี้เรามาติดตามผลงานของการ ฉีดยาฆ่าหญ้าแบบทำเองนะคะอย่างง่าย หลังจากที่ทำการฉีดไปแล้วได้ สิบ สิบวันนะคะ หลังจากที่ทำการฉีดไปแล้วได้สิบวัน วันนี้มาติดตามว่าหลังจากสิบวันเป็นยังไงนะคะ ปัญหาอุปสรรคณห้วงนั้นที่กำลังฉีด ฉีดตอนเช้าห้าโมงเนาะ พอบ่ายสามฝนตกมานะคะ ฝนตกมา แล้วก็สามวันแล้วเราก็ได้ทำการอัปโหลด คลิปไปให้ทุกท่านดูแล้วว่าเป็นยังไง สำหรับวันนี้สิบวันเรามาดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ลองดูนะคะ อันนี้ วันนั้นนะคะ ต้นหญ้า ต้นหญ้าสูงนะคะ วันนี้วันที่สิบนะคะ หญ้าตาย ตายลงแต่ก็ยังไม่หมดทุกต้นนะคะ น่าจะเป็นผลจากที่ ทำการฉีดเสร็จแล้ว ฝนตกมาช่วงบ่ายนะคะ อันนี้คือยาทายาฆ่าหญ้าที่ทำเอง อย่างง่ายปลอดภัยสำหรับผู้ที่ใช้เนาะ ไม่ต้องอไปซื้อสารเคมีซึ่งเป็นอันตราย จ้างคนคนเขาไม่กล้ารับจ้างนะคะ อันนี้เราสามารถทำเองแล้วก็ฉีดเองได้นะคะ ก็จะมีหลงเหลือบ้างนะคะ หลงเหลือบ้าง แต่ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ถือว่าตายนะคะ นี่ต้นหญ้าแก่ต้นเนี้ยต้นหญ้าสูงนะคะต้นหญ้าสูง แล้วก็อันนี้ก็คือส่วนส่วนที่มันเหลือ เนาะ ส่วนที่มันเหลือเหลืออยู่นะคะ แล้วก็มีต้นที่มันตายเหี่ยวแห้งนะคะ อ่า นะ ก็ถือว่านะคะ เอ่อ อ่า นี่นี่นี่ ตัวนี้ที่มันยังมีหลงเหลือน่าจะฉีดไม่โดนนะคะ น่าจะฉีดไม่โดนต้นหญ้า ส่วนต้นไหนที่ฉีดโดนนะคะ ต้นไหนที่ฉีดโดนเนี่ย นี่อันนี้มันอยู่ใกล้ต้นมัน วันนั้นฉีดแล้วก็สักพักหนึ่งฝนตกมา ค่ะ อันไหนที่คือถ้ามันหญ้าหนาเกินไปนะคะ หญ้าหนาเกินไป มันก็จะมีหลงเหลือบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะคะ นี่ อันนี้คือผลงาน จากการทำยาฆ่าหญ้านะคะ อย่างง่าย โดยใช้เกลือนะคะ ผสมกับปุ๋ยยูเรีย แล้วก็ น้ำส้มสายชู น้ำเปล่านะคะ เพื่อทำการฉีดยาฆ่าหญ้า ถ้าจะให้ดีเลยนะ ช่วงเวลาที่เราฉีดเนี่ย จะต้องไม่มี อ่า ไม่มีฝนตกนะคะ ไม่มีฝนตก แล้วก็แดดต้องแรงนะคะ ถ้าสามวันในเวลาสามวันติดต่อกันเนี่ย ฝนไม่ตกแดดออกตลอดเวลา ก็ถือว่า เป็นการปลอดภัยสำหรับชีวิตของเรานะคะ ถือว่าเป็นการปลอดภัยสำหรับชีวิตของเรา นะสังเกตต้นหญ้านะคะ แปลงนี้หญ้าจะขึ้นหนามากเลย นะคะ หญ้าขึ้นรกมาก เราก็ได้ทำการ ฉีดยาฆ่าหญ้าโดยการใช้ปุ๋ยยูเรีย ผสมเกลือ แล้วก็ น้ำส้มสายชูทำการ ฉีดพ่น นะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะ ดูแลสุขภาพของตัวเองเนาะ รักษาสุขภาพของเรา สำหรับเกษตรกรที่ทำไร่มันสำปะหลังหรือทำเกษตรกรทำไร่อะไรต่างๆนะคะ ถ้าเรา ต้องการที่จะใช้ชีวิต อย่างปลอดภัย เนาะ อย่างปลอดภัยแล้วก็ พร้อมกับใจรักในพืช ในการทำการเกษตร แต่วัชพืชมันก็จะขึ้นมา แย่งอาหาร เราจำกัดวัชพืชยังไงให้ ให้ปลอดภัยสำหรับชีวิตของเราก็เป็นทางเลือกนะคะสำหรับทุกๆท่าน ในการเลือกใช้นะคะนำเอาไปใช้ในการกำจัดวัชพืชที่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพวกเรานะคะสำหรับคลิปนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องอขอฝากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่โป๊บพารวยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัด นะคะในคลิปหน้าจะหาสิ่งที่ดีๆแล้วก็มีประโยชน์ให้กับทุกท่าน ได้มารับชมนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ